สวัสดีค่ะครูจ๋าอีกแล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะเรามามาร์กหน้าด้วยมาร์ก D2G เสร็จแล้วนะคะตัวต่อไปนะคะ หลังจากที่โค้ชจ๋ามาร์กหน้าไปแล้ว ตัวนี้ค่ะ น้ำแร่ละอองทิพย์นะคะ ประมาณนี้นะคะ ระยะห่างนะคะ แล้วก็ฉีดค่ะไหลเข้า ตังไหลมา อันนี้คือเรื่องจริงค่ะ นะคะ จะเจอแดดนะคะ เจอมลภาวะต่างๆนะคะโอเซรั่มค่ะเลโวเซรั่มตัวนี้จัดไปจากประเทศเจจูนะคะ แล้วก็มีสามารถใช้ควบคู่กับครีมที่คุณใช้อยู่ปกติได้เลยให้ดูนี่นะ ดูสีเขานะ รูปปุ๊บมันจะกลายเป็นสีเดียวกับผิวเราทันขึ้น สังเกตดูนี้กับนี้ สุดว้าวเนาะตัวนี้กันแดดด้วยบำรุงด้วยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนี่นะคะ โค้ดมารีวิวให้ดูเนาะ กับ สีเทพนี้พร้อมกับ ตัวมาร์ค D2G ก่อนเนาะ